ข้อเสนอชุดขาวยังไม่โดนใจเอ็มบัปเป้เลยนะ เอาเรื่องยังไงยิ่งกว่าถูกหวย Liverpool ได้ 3 ข่าวดีก่อนจะลุ้นรักษาจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอีก 1 สัปดาห์ รับโบยินดีสุดยินดีกับการได้คัมแบ็กตัวจริงกับหงส์ในรอบ 4 เดือน ถ้าพลาดชาบีอลอนโซออปชั่นเสริมกุนซือแทนที่เจเกนคอปจะเป็นใคร
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันทาง The Atlantic รายงานข่าวเลยนะว่าข้อเสนอของ Real Madrid นั้น ยังไม่สามารถโน้มน้าวให้เอ็มบัปเป้ตอบตกลงในการย้ายไปร่วมงานในฤดูกาลหน้าได้สถานการณ์ของเอ็มบัปเป้กับทางปารีสแซงต์แชร์แมงยังไม่มีความชัดเจนท่ามกลางสัญญาที่กำลังจะหมดลงช่วงจบซีซั่นนี้ โดยสโมสรดังจากลีกเอิงฝรั่งเศสปรารถนาต่อสัญญาฉบับใหม่แต่ไม่มีการตอบสนองจากนักเตะเลยนะ นอกจากนั้นสื่อทั้งในและก็นอกฝรั่งเศสมั่นใจว่ากองหน้าในวัย 25 ปีรายนี้ ตอบตกลง Real Madrid เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งกำลังรอช่วงเวลาที่เหมาะสมเพื่อจะประกาศอย่างเป็นทางการกันอีกครั้งขณะนั้นก็ดีทาง The Atlantic ระบุเลยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาว่าการเจรจาระหว่างตัวแทนของหัวหอกทีมชาติฝรั่งเศสกับทางด้านของราชชุดขาวยังไม่ได้บทสรุปเพราะว่าข้อเสนอที่ลอสบังโกสมอบให้นั้นไม่สามารถโน้มน้าวนักเตะได้สำเร็จ ปัจจัยสำคัญเป็นเพราะว่าทางด้านของ Real Madrid ลดข้อเสนอจากเดิมที่เคยมอบให้เมื่อปี 2022 ตอนนั้นเตรียมเม็ดเงินจำนวนกว่า 110 ล้านปอนด์เพื่อจะเป็นค่าเซ็นสัญญา และมีค่าแรงประมาณ 22.2 ล้านปอนด์ต่อปีให้กับทางด้านเอ็มบัปเป้ แต่ปัจจุบันนั้นราชชุดขาวมองว่าจำนวนดังกล่าวมันมากจนเกินไป และทำการปรับลดลงมาส่งผลให้การเจรจาณตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าเลย เพราะฝั่งตัวแทนนักเตะไม่ได้ถูกใจข้อเสนอ ปัจจุบันของลอสบังโกสเลยนะทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงเองยังคงจะไม่ลดละความพยายามในการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ แต่ว่าสถานการณ์ของเปแอสเชนั้นขึ้นอยู่กับทางด้านการตัดสินใจของนักเตะเพียงแค่เท่านั้น แม้สโมสรดังของฝรั่งเศสพร้อมจะมอบค่าแรงและโบนัสก้อนโตให้ในครั้งนี้ก็ตามที แฟนๆหงส์เฮดังๆนะครับเมื่อทาง Liverpool ได้รับ 3 ข่าวดีสำคัญ ก่อนจะลุ้นรักษาบัลลังก์จ่าฝูงพรีเมียร์ลีกกันต่อไปอีกช่วง1สัปดาห์โดยกันที่ทาง The Standard สื่อชื่อดังเบอร์ผู้ดีรายงานข่าวเลยนะว่า Liverpool จ่าฝูงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีลุ้นที่จะได้ Mohamed Salah ดาวยิงตัวเก่งหายเจ็บกับ เจ็บกล้ามเนื้อแฮมสตริงกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งในเกมต่อไปที่จะออกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดในวันที่เสาร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ที่ถึงนี้ Mohamed Salah ได้รับอาการบาดเจ็บระหว่างรับใช้ทีมชาติอียิปต์ในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่น 2023 นัดที่ 2 ของกรุ๊ป B เมื่อทีมเสมอกับทางทีมชาติกาหน้าไป 2-2 เมื่อวันที่ 18 มกราคมที่ผ่านมาโดยนักเตะหงแดงถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่นาทีที่ 15 และได้รับการส่งตัวกลับมารักษาที่สโมสร ก่อนที่ทางด้านอียิปต์จะตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายตั้งแต่วันที่ 18 มกราคมหลังโดนจุดโทษแพ้ดีอาร์คองโกไป 7-8 โดยล่าสุดนั้นมีการรายงานข่าวนะว่าโมซาลาห์เองกำลังแยกซ้อมเดี่ยว และก็อยู่ในโหมดโปรแกรมฟื้นฟูร่างกาย มีลุ้นกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ในช่วงสัปดาห์นี้ และอาจจะมีชื่อติดทีมในพรีเมียร์ลีกนัดที่ 25 ไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดในวันเสาร์นี้กันอีกด้วย เพื่อจะลุ้นช่วยหงแดงรักษาบัลลังก์จ่าฝูงกันต่อไป 1 สัปดาห์ หลังเก็บไปทั้งหมด 54 แต้ม นำแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับ 2 และอาร์เซนอลอันดับ 3 อยู่ 2 แต้ม แต่ทางเรือใบสีฟ้าแข่งน้อยกว่า 1 เกม ไม่เพียงแค่นั้นทางเดอะสแตนดาร์ดยังระบุด้วยนะว่าอลิสันเบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งและก็โจโกเมชกองหลังสารพัดประโยชน์จะกลับมาช่วย Liverpool ในเกมเยือนเบรนท์ฟอร์ดได้เช่นเดียวกับทางด้านของโมซาลาห์หลังจากที่มีอาการป่วยจนไร้ชื่อในนัดล่าสุดที่เปิดบ้านชนะเบิร์นลีย์ไป 3-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา แอนดี้ โรเบิร์ตสันสุดแฮปปี้หลังจากที่กลับมาลงเป็นตัวจริงนัดแรกในรอบ 4 เดือนในเกมที่ Liverpool เอาชนะเบิร์นลีย์ไปได้ 3-1 ที่แอนฟิลด์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมากัปตันทีมชาติสกอตแลนด์กลับมาเป็น 11 ตัวจริงของหงส์แดงเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ที่ได้รับอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่ในการรับใช้ชาติในช่วงเดือนตุลาคม ผมชอบมันมากในวันนี้ เขาได้กล่าวกับทางด้าน liverpoolfc.com เจ้านายพูดกับผมเมื่อวานนี้ และแค่บอกว่าเรานั้นไม่มีทางเลือกมากมายนัก เขาบอกว่าพยายามลืมไปว่าผมเนี่ยพักมา4 เดือนแล้ว ซึ่งเป็นเรื่องง่ายสำหรับเขาที่จะพูด ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ แต่นั่นคือความคิดของผมเมื่อผมตื่นขึ้นมาก่อนหน้านั้นเมื่อพยายามจะลืมมันและหวังว่ามันจะกลับมาเหยียบคันเร่งกันอีกครั้ง ผมคิดว่ามันเป็นเช่นนั้น พูดตามตรง ผมคิดว่าผมมีจังหวะเพิ่มผมขึ้นขึ้นลงตามปกติ ผมพยายามช่วยลูกโซ่ในการวิ่งตัดและมีส่วนร่วมในเกม ดีใจที่กลับมามีความสุขที่ได้ลงเล่น 94 นาที 95 นาที ดีใจที่ได้กลับมานะ เป็นตัวจริงในครั้งนี้ และหวังว่าผมจะเป็นอย่างนี้ไปจนจบฤดูกาลการพักไป 4 เดือนเป็นเวลานาน แต่ว่าเด็กๆทำได้อย่างไม่น่าเชื่อ ตอนนี้ผมต้องก้าวขึ้นไปถึงระดับของพวกเขาแล้ว และวันนี้เป็นการเริ่มต้นที่ดีอีกครั้งในครั้งนี้ มันเป็นช่วงบ่ายที่ยากลำบากจริงๆ ในการเจอกับทีมที่ดีจริงๆ โรเบิร์ตสันได้กล่าวถึงเกมกับทางเบิร์นลีย์ผมไม่รู้ว่าพวกเขาเนี่ยอยู่ตำแหน่งไหนนั้นได้ยังไง เพราะพวกเขาเล่นฟุตบอลได้ดีมาก และพวกเขาเองมีนักเตะอายุน้อยที่น่าตื่นตาตื่นใจมากมาย พวกเขาทำให้มันยากสำหรับเรา มันไม่เคยเป็นบ่ายที่ง่ายเลย ผมคิดว่าเรานั้นรู้เรื่องนี้ตั้งแต่เสียงนกหวีดแรก แต่ทีมชุดนี้มักจะหาหนทางและพบหนทาง และโชคดีที่เราจัดการได้ในวันนี้ เอาแล้วยังไงวงในมาเองเลยนะ ระบุ 3 สาเหตุหลักทำให้ชาบีอลอนโซไม่ได้ย้ายคุมทีม Liverpool ในครั้งนี้ โดยการนี้ทางด้านของหลังจากที่ทางชาบีอลอนโซผู้จัดการทีมด้านไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นที่ตกเป็นข่าวว่า Liverpool ยื่นข้อเสนอในการคว้าตัวเพื่อจะมาคุมทีมแทนที่เจเกนคอปในช่วงซัมเมอร์ 2024 อาจจะไม่ได้ไปคุมทัพหงแดงก็เป็นไปได้ โดยไซมอนโบรเฟลหนึ่งในผู้บริหารของเลเวอร์คูเซ่นชี้แจงออกมาถึง 3 ปัจจัยหลักๆในครั้งนี้โดยทางโบรเฟลระบุเลยนะว่าเขายังมีสัญญากับทีมต่อจนถึง 30 มิถุนายน แถมเขายังสบายใจครอบครัวของเขาก็ด้วยที่ได้อยู่ที่นี่ และซีซั่นหน้าเขาก็จะมีทีมที่ดีเช่นเดียวกัน เพราะเรานั้นไม่เปลี่ยนแปลงทีมอะไรเลย แม้ว่านักเตะของเรารวมถึงชาบีจะได้รับความสนใจจากทีมอื่นเป็นเรื่องธรรมดา เพราะโชว์ฟอร์มไม่ดีก็ตามทีปัจจุบันทางด้านของชาบีอลอนโซนะฮะคุมทัพห้างขายยานำจากฝูงบุนเดสลีกาเยอรมัน 2023 หลังผ่านไปทั้งหมด 21 นัดมีทั้งหมด 55 แต้มมีลุ้นลีกอย่างเต็มตัวเลยนะ เอาละยังไง Liverpool ล็อกเป้าชาบีอลอนโซฐานะสืบทอดตำแหน่งกุนซือของทาง Liverpool ต่อจากทางด้านของเจเกนคอฟเนื่องจากว่าผลงานของเขาโดดเด่นเป็นสง่าและคู่ควรที่จะ มีทุกประการที่จะเป็นผู้จัดการทีมคนต่อไปโดยอลอนโซเนี่ยได้รับการยกย่องอย่างมากจากทางด้านของ นำไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นโชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่งและก็ยึดตำแหน่งจ่าฝูงบุนเดสลีกาเยอรมันอย่างเหนียวแน่นที่สำคัญเขายังนำทัพห้างขายยาไม่แพ้ใครในทุกรายการที่ลงแข่งขันสำหรับฤดูกาลนี้กระนั้นชื่อของคุณชายคือตัวเต็งเก่งหนึ่งที่จะได้รับงานคุมทีมหงแดงหลังนายใหญ่ชาวเยอรมันประกาศวางมือจากการกุมบังเหียนยอดทีมแห่งถิ่นแอนฟิลด์หลังจบซีซั่น 2023 โดยอย่างไรก็ตามนะฮะงานนี้การจะได้อารอนโซมาทำงานไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเพราะล่าสุดไซมอนโปรเฟลผู้บริหารทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแสดงความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมว่ากุนซือชาวสเปนิชจะอยู่คุมทีมต่อในช่วงซีซั่นหน้า เดี๋ยวกันนี้มาดูกันดีกว่าว่าจะมีใครที่มาแทนที่เจเกนคอฟกันบ้างเริ่มไปที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกันเป๊ปไรเดอร์ออปชั่นแรกที่บอร์ดบริหารมองเอาไว้เป็นทางเลือกก็คือไรเดอร์ซึ่งรู้ตื้นลึกหนาบาง Liverpool ได้เป็นอย่างดีเพราะเขาคือมือขวาที่ไว้วางใจได้ของคล็อปโดยเจ้าตัวได้มาร่วมงานตั้งแต่ปี 2014 และช่วยกันสร้างทีมจนแข็งแกร่งจนถึงปัจจุบันนี้ ไรเดอร์เคยมีประสบการณ์ช่วงสั้นๆในช่วงฐานะเทน NEC ไนช์เมเกนประเทศเนเธอร์แลนด์เมื่อปี 2018 ก่อนจะกลับมาทำงานเป็นผู้ช่วยคล็อปต่อโดยโค้ชชาวดัชวัย 41 ปีรายนี้เป็นหนึ่งในทีมสตาฟที่รู้ใจของบอสและก็ได้รับคำชื่นชมอย่างมากอย่างไรก็ตามมีปัญหาเดียวในนั้นก็คือทางไรเดอร์ประกาศว่าจะอำลาทีมไปพร้อมกับทางเจเกนคอฟและแน่นอนว่าเป้าหมายต่อไปของเขาก็คือการรับงานกุมบังเหียนสโมสรแบบเต็มตัวแต่ว่าคงไม่ใช่หงแดงในช่วงซัมเมอร์นี้ ต่อมาคนที่ 2 ก็จะเป็นทางด้านของทาง โรเบโต เดแชบี้ โดยแม้ว่าทางไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนประกาศจุดยืนชัดเจนว่าไม่มีทางปล่อยเดแชบี้ไปคุม Liverpool แต่มันคงเป็นไปไม่ได้ที่จะหยุดเขาเพื่อโอกาสสุดท้ายถ้าหงแดงติดต่อเข้ามาจริงๆกุนซือชาวอิตาเลียนรายนี้เต็มไปด้วยความทะเยอทะยานที่จะรับงานที่ใหญ่กว่าในการคุมสโมสรระดับกลางตารางเท่านั้นที่สำคัญเดอะแชบี้เป็นคนที่มีบุคลิกคล้ายๆกับทางเจเกนคอฟซึ่งเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นกระตือรือร้นและเต็มไปด้วยแรงปรารถนาที่จะคว้าชัยชนะในทุกเกมในครั้งนี้ให้จงได้ ต่อมาคนที่ 3 ก็จะเป็นโรเบน อโมริม โดยกุนซือสปอร์ติ้งลิสบอนนะฮะเป็นโค้ชที่ถูกหมายตาอย่างมากจากหลายสโมสรโดยสื่อสเปนหลายสำนักรายงานข่าวไปทิศทางเดียวกันบอกว่าบาร์เซโลนาอยากได้ตัวโรเบน อโมริมมานั่งเป็นเก้าอี้นายใหญ่แทนที่ชาวีเอร์นันเดสช่วงเสมอนี้ซึ่งอโมริมมีค่าฉีกสัญญาประมาณ30ล้านยูโรหรือราว 1,200 ล้านบาทดังนั้นหากทีมไหนอยากได้ตัวเขาไปใช้บริการก็ต้องกล้าทุ่มเงินจำนวนดังกล่าวให้กับทางด้านของสปอร์ติ้งลิสบอนและแน่นอนว่า Liverpool กับบาร์ซ่าก็พร้อมจ่ายถ้าหากว่าอยากได้ตัวเขาในครั้งนี้จริงๆนะ และข่าวที่พูดในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกๆครับ